ไผ่เนี่ยสามารถที่จะขยายพันธุ์ได้หลายวิธีในวันนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำเทคนิคการชำกิ่งไผ่ให้มีอัตราการงอกที่สูงแล้วก็มีกิ่งที่สมบูรณ์แข็งแรงการเลือกกิ่งไผ่สำหรับที่จะไปชำจะต้องไม่แก่หรือไม่อ่อนจนเกินไปเราจะใช้น้ำตาลทรายแดงละลายกับน้ำตัวนี้เราเตรียมน้ำมาห้าลิตรนะครับเราก็จะใช้น้ำตาลทรายแดงเนี่ยหนึ่งร้อยกรัมตัวกิ่งไผ่จะดูดเอาน้ำตาลทรายเข้าไปด้วยนะครับก็คือจะเป็นอาหารในเรื่องของช่วยให้มีการงอกได้เร็วขึ้นหลังจากนั้นให้เรามาเตรียมส่วนที่เป็นกิ่งไผ่ส่วนปลายของกิ่งไผ่เนี่ยเราจะใช้ถุงพลาสติกใสครอบจากนั้นให้เรานำไปแช่นะครับเราจะแช่เป็นเวลาอย่างน้อยสามสิบนาทีเราก็จะนำมาชำลงถุงนะครับในขั้นตอนการเอาดินใส่ถุงนะครับเราแบ่งเป็นสี่ส่วนก็คือเราจะใส่ประมาณหนึ่งส่วนก่อนใส่ดินเข้าไปหนึ่งส่วนแล้วนำกิ่งไผ่เข้ามาใส่จากนั้นค่อยใส่ดินให้เต็มการใส่ถุงนะครับเราควรที่จะทำให้แน่นแล้วก็ตั้งกิ่งให้ตรงหลังจากที่เราลงถุงชำเสร็จเรียบร้อยเนี่ยแล้วก็รดน้ำเราจะเก็บไว้ในที่ร่มลำไรควรที่จะรดน้ำเป็นประจำทุกวันซึ่งระยะเวลาในการชำเนี่ยเราจะใช้ระยะเวลาประมาณสี่สิบห้าวันก็สามารถที่จะนำไปปลูกได้ข้อดีของการชำกิ่งไผ่นะครับก็คือเราสามารถที่จะทำได้ง่ายสะดวกในการปฏิบัติงานสามารถขยายพันธุ์ได้จำนวนมากเวลานำไปปลูกเนี่ยไผ่จะมีการเจริญเติบโตที่เร็วแล้วก็สามารถที่จะให้หน่อที่ใหญ่ได้อย่างรวดเร็วซึ่งในการขยายพันธุ์ด้วยการชำกิ่งนะครับจะใช้เวลาในการชำไม่นานเมื่อกิ่งไผ่มีรากงอกขึ้นมาแล้วเราก็สามารถที่จะนำไปปลูกได้เลยเราสามารถที่จะชำได้กับกิ่งไผ่ทุกชนิดสำหรับเทคนิคการชำกิ่งไผ่เทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการชำกิ่งไผ่นะครับไผ่เนี่ยสามารถที่จะขยายพันธุ์ได้หลายวิธีนะครับไม่ว่าจะเป็นการแยกตอหรือแยกเง่าการตอนกิ่งการชำกิ่งรวมไปถึงการเพาะเมล็ดด้วยแต่ในวันนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำเทคนิคการชำกิ่งไผ่ให้มีอัตราการงอกที่สูงแล้วก็มีกิ่งที่สมบูรณ์แข็งแรง สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องมีนะครับสิ่งแรกเลยก็คือกิ่งไผ่ภาชนะใส่น้ำน้ำตาลแล้วก็จะมีหนังยางมีถุงเพาะ ถุงพลาสติกใส ดินเพาะบัวรดน้ำกับน้ำนะครับสำหรับวิธีการเลือกกิ่งไผ่สำหรับที่จะไปชำเราจะมาเลือกเอากิ่งที่กำลังเหมาะที่จะชำนะครับก็คือกิ่งที่เหมาะเนี่ยจะต้องไม่แก่หรือไม่อ่อนจนเกินไปเป็นกิ่งไผ่ที่มีอายุไม่เกินหนึ่งปีแต่ใบกลางหมดแล้วซึ่งตัวลักษณะของกิ่งที่อ่อนจนเกินไปก็คือจะเป็นกิ่งพวกนี้นะครับก็คือใบยังไม่กลางนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะชำได้นะครับถ้าเกิดเขาใบกลางแล้วเนี่ยเขาก็ชำได้เช่นเดียวกันแต่ตัวนี้ยังอ่อนอยู่เราจะรอให้เขามีใบกลางก่อนเราถึงจะเอาส่วนลักษณะอีกกิ่งประเภทหนึ่งก็คือกิ่งที่แก่จนเกินไปลักษณะกิ่งนี้ก็จะชำได้นะครับถ้าเกิดเราซ้อเอาบริเวณนี้นะครับแต่ตัวนี้มันจะแก่จนเกินไปนะครับก็คืออายุเขาเลยปีมาแล้วเราสังเกตจากผิวสีผิวสีเปลือกตัวนี้จะมีลักษณะเป็น ลักษณะแก่ไปแล้วอัตราการงอกของรากเนี่ยจะน้อยนะครับสำหรับกิ่งที่เหมาะสมนะครับก็จะเป็นกิ่งของลำลำต้นลำนี้นะครับก็คือเราจะใช้กิ่งพวกนี้ก็คือใบเขากลางแล้วแต่ยังไม่แก่นะครับอายุยังไม่ถึงหนึ่งปีเราก็จะตัดมาทั้งลำเลยครับนี่ก็คือลักษณะกิ่งที่เราจะนำไปชำเป็นกิ่งแขนงของไผ่ลักษณะของสีผิวก็คือยังสีเขียวอ่อนนะครับยังไม่เข้มแล้วก็ความยาวที่เราตัดมาเนี่ยก็ประมาณหกสิบถึงเจ็ดสิบเซนเวลาการเลาะนะครับการเลาะก็คือเราจะเลาะให้ชิดกับตัวลำไผ่เลยก็คือเราจะเหลือส่วนที่เป็นรากรากพวกนี้พร้อมที่จะงอกนะครับหลังจากที่เราเลือกกิ่งไผ่มาแล้วนะครับเราได้กิ่งมาแล้วเนี่ยเราก็ทำการตัดแต่งก็คือเราจะตัดให้มีความยาวประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนเมื่อได้มาแล้วเนี่ยเราควรที่จะทำการชำโดยทันทีนะครับไม่ควรจะทิ้งไว้นานจนเกินไป ครับเมื่อเราเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยนะครับขั้นตอนแรกเลยให้เราเตรียมส่วนที่เป็นน้ำที่จะทำการแช่กิ่งไผ่เราจะใช้น้ำตาลทรายแดงละลายกับน้ำตัวนี้เราเตรียมน้ำมาห้าลิตรนะครับเราก็จะใช้น้ำตาลทรายแดงเนี่ยหนึ่งร้อยกรัมสาเหตุที่เราใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับเมื่อเราละลายน้ำกับน้ำตาลทรายแดงแล้วเอากิ่งไผ่มาแช่ตัวกิ่งไผ่จะดูดเอาน้ำตาลทรายเข้าไปด้วยนะครับก็คือจะเป็นอาหารในเรื่องของช่วยให้มีการงอกได้เร็วขึ้นแตกรากได้เร็วขึ้นนะครับตัวนี้จะเป็นอาหารในช่วงที่เขายังไม่งอกนะครับรากเขายังไม่มีเขายังไม่สามารถที่จะหาอาหารเองได้เทน้ำตาลลงไปในน้ำแล้วนะครับให้เราคนโดยการใช้กิ่งไผ่คนไปเลยคนให้น้ำตาลทรายละลายก่อนนะครับหลังจากนั้นให้เรามาเตรียมส่วนที่เป็นกิ่งไผ่ส่วนปลายของกิ่งไผ่เนี่ยเราจะใช้ถุงพลาสติกใสครอบเพื่อที่จะเป็นการลดการคายน้ำออกในบริเวณส่วนที่เป็นแผลด้านบนและเป็นการกระตุ้นให้เขาแตกแขนงขึ้นมาใหม่ได้เร็วขึ้นก็คือเขาจะแตกแขนงขึ้นมาตามตาตัวนี้จะเป็นตาที่จะแตกแขนงขึ้นมาใหม่เมื่อเราใช้ถุงพลาสติกครอบแล้วก็หนังยางรัดนะครับจะเป็นการกระตุ้นให้เขาแตกได้เร็วขึ้นซึ่งขนาดของถุงเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ถุงในขนาดที่เหมาะสมกับกิ่งไผ่ได้เลยก็คือจะมีขนาดที่ไม่ใหญ่จนเกินไปจากนั้นให้เรานำไปแช่นะครับแช่ในน้ำให้เราแช่ไว้เลยนะครับ ในการแช่นะครับเราจะแช่เป็นเวลาอย่างน้อยสามสิบนาทีแช่แล้วสามสิบนาทีแล้วเนี่ยเราก็จะนำมาชำลงถุงนะครับในขั้นตอนการชำนะครับให้เราแกะตัวที่เป็นกาบไผ่นี้ออกก่อนเพื่อที่จะให้รากเขางอกได้ง่ายขึ้นเราแกะออกก่อนจากนั้นเราก็จะชำใส่ถุงเลยนะครับถุงเพาะเนี่ยเราสามารถที่จะชำได้ตั้งแต่ขนาดสามคูณเก้า สามคูณสิบหรือจะเป็นถุงขนาดที่ใหญ่กว่าอย่างวันนี้เราจะใช้ถุงเบอร์ห้าคูณสิบนะครับเพื่อที่จะให้เขามีลำต้นมีกิ่งที่สมบูรณ์สำหรับวิธีการเลือกดินนะครับเลือกดินเพาะหรือดินชำตัวนี้เราใช้ดินปลูกที่เราใช้อยู่แล้วในสวนนะครับหรือเป็นหน้าดินผสมกับพวกปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกก็ได้หรือจะเป็นดินที่มีขายตามร้านขายต้นไม้ทั่วไปก็สามารถที่จะใช้ได้ในขั้นตอนการเอาดินใส่ถุงนะครับเราแบ่งเป็นสี่ส่วนก็คือเราจะใส่ประมาณหนึ่งส่วนก่อนใส่ดินเข้าไปหนึ่งส่วนแล้วนำกิ่งไผ่เข้ามาใส่จากนั้นค่อยใส่ดินให้เต็ม การใส่ถุงนะครับเราควรที่จะทำให้แน่นแล้วก็ตั้งกิ่งให้ตรงนะครับหลังจากที่เราลงถุงชำเสร็จเรียบร้อยถุงเพาะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วก็รดน้ำนะครับ การดูแลรักษาเนี่ยเราจะเก็บไว้ในที่ร่มลำไรนะครับหรือเก็บไว้ในเรือนเพาะชำถ้าเกิดมีร่มไม้เราก็สามารถที่จะเก็บไว้ในร่มไม้ได้ช่วงนี้เราควรที่จะรดน้ำเป็นประจำทุกวันเพื่อที่จะให้เขาไม่ขาดความชื้นนะครับในระหว่างการดูแลรักษานะครับหลังจากที่เราชำไปเรียบร้อยในส่วนของถุงพลาสติกที่ครอบด้านบนนะครับเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการลดการคายน้ำแล้วก็ช่วยกระตุ้นให้แตกกิ่งได้เร็วขึ้นตัวนี้เราต้องระวังนะครับอย่าให้หลุดออกซึ่งระยะเวลาในการชำเนี่ยเราจะใช้ระยะเวลาประมาณ สี่สิบห้า วันก็สามารถที่จะนำไปปลูกได้นะครับโดยการสังเกตจากกิ่งแขนงที่แตกมาใหม่ใบของกิ่งแขนงจะต้องกางก่อนนะครับ เราสามารถที่จะชำได้กับกิ่งไผ่ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นไผ่กิมซุงนะครับไผ่มาจู หรือจะเป็นไผ่ตรงลืมแล้งไผ่พวกที่จะให้หน่อเพื่อที่จะรับประทานเนี่ยสามารถที่จะนำมาชำกิ่งได้รวมไปถึงพวกไผ่ข้าวหลามด้วยนะครับหลังจากที่เราชำไปแล้วนะครับต้นเขาพร้อมที่จะนำไปปลูกได้แล้วเนี่ยถ้าเกิดเราไม่พร้อมที่จะนำไปปลูกนะครับเราสามารถที่จะเลี้ยงในถุงเพาะแบบนี้ได้เป็นเวลานานก็คือเราพร้อมปลูกตอนไหนเราค่อยนำไปปลูกนะครับสำหรับข้อดีของการชำกิ่งไผ่นะครับก็คือเราสามารถที่จะทำได้ง่ายสะดวกในการปฏิบัติงานสามารถขยายพันธุ์ได้จำนวนมากเวลานำไปปลูกเนี่ยไผ่จะมีการเจริญเติบโตที่เร็วแล้วก็สามารถที่จะให้หน่อที่ใหญ่ได้อย่างรวดเร็วนะครับซึ่งในการขยายพันธุ์ด้วยการชำกิ่งนะครับจะใช้เวลาในการชำไม่นานเมื่อกิ่งไผ่มีรากงอกขึ้นมาแล้วเราก็สามารถที่จะนำไปปลูกได้เลย สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่เทคนิคการชำกิ่งไผ่นะครับจะเป็นวิธีการหนึ่งสำหรับการขยายพันธุ์ของไม้ไผ่คือเราสามารถที่จะทำงานได้สะดวกแล้วก็สามารถที่จะทำได้ในปริมาณที่มากขั้นตอนการทำก็ไม่ยุ่งยากแล้วก็เทคนิคการทำให้ติดผลให้ได้ผลที่ดีก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการชำกิ่งไผ่จะดูแลได้ง่ายสำหรับเทคนิคการชำกิ่งไผ่เทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ